มากลางคืนนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะครับโผล่มาจากน้ำอย่างนี้ แต่พอเลี้ยวเข้ามาโหไม่มีแม้แต่ละอองยังไม่มีเลยครับ ก็แปลกเหมือนกันครับเป็นอะไรที่น่าแปลกเหมือนกัน สวัสดีครับ FC แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคน ผม Golf Nithi นะครับ เดี๋ยววันนี้อากาศดี นี่ อากาศดีมีฝนตกหน่อยๆ ก็เห็นอากาศดี อยู่บ้านไม่ติดครับ ก็เลยอยากจะออกไป เป็นสถานที่ที่ สายมูดีกว่า เขาชอบกัน ก็คือเป็นปราสาทของ พ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นสถานที่ใหม่ก็น่าจะก่อตั้งมาประมาณสักปีกว่าแล้วมั้งครับผม แต่ก็เป็นที่นิยมเหมือนกัน เดี๋ยวผมพาไปดู ตอนนี้ก็ได้ออกเดินทางแล้วนะครับ พอดีวันนี้อากาศดีมาก ดีจริงๆ ดูดิ เห็นไหมครับ ฝนตก อากาศดี ตอนแรกว่าจะไปตั้งแต่เมื่อเช้าละ แต่พอดี ฝน มันตก แต่ตอนนี้ฝนหยุดละ ผมก็เลย ได้เวลาออกจากบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูเลย ที่จะพาไปก็คือปราสาท พ่อปู่ศรีสุทโธนะครับผม นี่ถนนของอุดรเสาไฟสวยดีนะครับ ถ้ามาตอนกลางคืนนี่เขาเปิดไฟออกสี ม่วงๆฟ้าๆนี่ ก็จะสวยกว่านี้อีกอยู่ ครับตอนนี้ก็ มาใกล้ถึงแล้ว แต่แปลกไหม เมื่อกี้ผมมานี่ ฝนตกเลยแหละ ใช้คำว่าฝนตก แต่อยู่ตรงนี้ดิ แห้งเลย มันก็ นะ พูดยาก แต่ก็ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน เราก็ถึงแล้วนะครับผม ไป เราไปดูกัน ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกหมู่บ้านนาคานะครับผม เพราะว่า ผมเห็นป้ายอยู่ว่าเขาเป็นหมู่บ้านนาคา นี่ก็จะเป็นแก๊ง เขาจะมากัน นี่เป็นทางเข้านะครับผม หมู่บ้านนาคา ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำมีพญานาค สีดำสี อันนี้ออกสีชมพูสีขาวเนี่ยแหละครับอยู่ นี่เป็นทางเข้าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เนี่ยครับผมก็เข้ามาดูอยู่ข้างในละตอนนี้ มันก็จะมีรูปอะไรที่แบบว่า หลายอย่างอยู่ มีร้านกาแฟด้วย เป็นกาแฟของหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนาคา จะเป็นกาแฟ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับ พอเดินเข้ามานะครับก็จะเป็นตรงนี้ มี ชุด บูชาสักการะ <coughs> สักการะนะครับผมขอโทษที นี่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์อยู่นะครับผม ของ สักการะพญาศรีสัตนคราชนะครับผม สวยงามครับ พอเดินเข้ามาตรงนี้อีกนิดหนึ่ง ถ้ามาดู นี่ องค์ ใหญ่สวยเลยนะครับสี ทองดำ เป็นหลวงพ่อนาคปกนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในชัดๆตรงนี้ก็จะทำเป็นศาลา นะครับผมริมน้ำ ดูข้างๆนะครับปลาเพียบเลย ตัว อย่างใหญ่เลย เป็นปลานิล เราก็มาดูตรงนี้อีกที่หนึ่ง นี่ครับตำหนักปู่องค์ ดำแสนสิริจันทนาคราชนะครับผม ที่ให้อาหารปลานี่ ปลาทับทิม ปลานิล ตรงนั้นก็ที่ถ่ายให้ดูแต่ตอนแรกนะครับ นี่ก็คือบทสวด บูชาองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ นี่ก็จะมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับผม สวัสดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทพเจ้า ไถ่ซิงเอียะนะครับผม อันนี้เป็นแบบจีน ให้ดู นี่นะครับ สวยงาม เผื่อใครที่อยากจะมานะครับผมตอนนี้อยู่ในจังหวัดอุดร ก็ห่างจากตัวเมืองไม่ถึง10 กิโลครับ ก็ถือว่าใกล้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น จุดบูชานะครับผมเครื่องสักการะ ต่างๆ มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ส่วนตรงนี้ คือท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณนี่เป็น เทพที่ คนอุดรนี่ เคารพสักการะนะครับ เป็นอย่างมาก นี่นะครับ ปราสาทพ่อปู่ศรีสุโธ เชิญเลยครับ นี่นะครับผม นี่คือ เขาเรียกอะไรนะถ้ำ ของ พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กราบสักการะเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยว มาดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นอะไร นี่คือ คำบูชาแม่นางอัปสรานะครับผม ส่วนข้างๆ ก็จะเป็นพระนางโสมาลีวิกาเทว นาคเทวี สถานที่นี้ก็ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่มากเท่าที่ผมดูละน่าจะไม่ถึง10 ไร่ แต่ว่าเขาก็จัดสถานที่ทำก็ โอเค ก็สวยดี พ่อปู่ชีปะขาว ส่วนข้างหลัง ของ พ่อปู่ชีปะขาวนะครับก็จะเป็น ปู่อือลือ นี่นะครับปู่อือลือ ผมมาวันเนี้ยดีอย่างนะฮะเพราะว่า คนไม่เยอะ แล้ววันเนี้ยฝนตกแต่มาพอมาอยู่ตรงเนี้ย ดูจากพื้นนะครับ ฝนนี่น้อยมากเลยอ่ะฝนน้อยจริง หรือแทบไม่ตกเลย ผมเหยียบตรงพื้นหญ้าเทียมนี่ก็แทบไม่เปียกเลยก็แปลกดีนะครับตรงนี้ไม่ตกเลยแต่ว่า เมื่อกี้ ฝนลินฝนตก ก็แปลกดีเนาะ ผมขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับหลวงพ่อ
ได้ ถ่ายแล้วก็ถ่ายไปเลย
อ๋อครับ พอดีเห็นเขา บอกมาว่าที่นี่สวยอย่างเงี้ยครับผม
มาแล้วเป็นไงสวยไหมล่ะ
สวยครับสวยสวยสวยดีมากครับร่มเย็นแต่จริงๆผมตอนผมขับรถมานี่ ฝนตกนะครับ
เหรอ
จริงๆอันนี้ผมพูดเรื่องจริงพอเลี้ยวเข้ามาผมยังตกใจเลย ทำไมไม่มีฝนเลยวะ จริงๆไม่มีเลยฮะเพราะว่าผม
วัด มันก็ไม่ไกลกัน
ใช่ไม่ไกลครับเพราะว่าผมอยู่ในตัวเมืองแล้วเวลาผมมาผมก็ ยังคิดในใจเลยว่าผมเนี่ยจะถ่ายได้ไหม เพราะว่า ฝนมันตกอย่างเงี้ยครับ
โอ
แต่พอเลี้ยวเข้ามาโหไม่มีแม้แต่ละอองยังไม่มีเลยครับ
้
ก็แปลกเหมือนกันครับเป็นอะไรที่น่าแปลกเหมือนกัน ครับผม
เราผูกข้อมือได้ไหม
ได้ครับ
ลูกหลานมาขอจุดธูปเทียนสมมาไหว้บูชาตรงปูเด้อสีสุดโทปูเจ้าผู้เนาพื้นแผ่นบาดาลบุญสมภารนอเหลือเขาสั้นเกลุกเกลานการงานลุ่งเรื่องการเงินลุ่งโลดรวยรวยเฮงเฮงสาธุลูก
พ่อเขาเฮือน
สาธุครับสาธุ
อนุโมทนาบุญมาก
เมื่อกี้ก็ได้เจอมานะครับผม ก็ โชคดีเหมือนกันที่แบบว่ามาถึงปุ๊บไม่มีใครเลยมีเราอยู่คนเดียวเลย มาตรงนี้ก่อนดีกว่า ค่อยๆไล่ไป ปู่พุทธลินนะครับผม นาคราช นี่ วันนี้โชคดีมากเลยครับไม่มีแดดไม่ร้อนแล้วก็ไม่ฝนด้วย อย่างที่บอกนะครับ ผมมาเมื่อกี้ฝนตกฝนตกจริงๆ นี่นะครับ คาถามหาจักรพรรดินะครับ ส่วนตรงนี้ครับคาถาพระนารายณ์เปิดโลกนะครับผม นี่พระแม่ธรณี ตอนนี้เห็นไหมครับดูจากน้ำฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ ส่วนตรงนี้ก็คือพระพรหมนะครับผม อันนี้บูชา พญาอนันตนาคราชนะครับพญาวาสุกรีนนาคราช นี่ทางที่เราเข้ามาตรงเมื่อกี้ อันนี้ พ่อปู่ศรีสุทโธแล้วก็พระแม่ปทุมมานะครับ นี่เป็น พ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ อันนี้คือ ปู่ผู้ชงนาคราชนะครับ หลวงพ่อปราบมาร นะครับ พระพิฆเนศครับผม พระพิฆเนศองค์นี้ก็ หลายคนก็ นิยมที่จะบูชานะครับผม ท่านก็ศักดิ์สิทธิ์ นี่ก็คือองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ มากลางคืนนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะครับโผล่มาจากน้ำอย่างนี้ มีสองข้างเลย ในองค์พระศิวะนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่อยากมาก็ลอง มาดูนะครับอยู่ที่อุดรไม่ไกลจากตัวเมืองอุดร แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่สะดวกมา ก็ดูคลิปของผมก็ได้ก็ ผมก็พาดูทั่วเหมือนกันนั่นน่าจะทุกจุดแหละครับผม นะฮะ นี่ก็จะมีญาติโยมมานะครับ มากับพระอาจารย์ ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้กำลังจะกลับละ ดูร้านกาแฟเขาแต่ง นี่ ออกแนวจีนๆหน่อยด้วย ส่วนตรงนี้ก็มีบริการสักนะครับ นี่ มีไพ่ยิปซี มีเขียนยันต์ มีอะไรต่างๆ นี่ข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆหน่อยนะครับ ก็จะมีนี่ เสื้อขาย มีน้ำขาย ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ อยากดื่มอะไรนะครับ เพราะว่า วันนี้มันไม่ร้อนปกตินี่ ต้องจัดละ น้ำ คอแห้ง เนี่ยพอออกมาฝนตกเลย สังงั้นน่ะ ดูฝนดิ ครับ วันนี้ก็ นั่นแหละฮะ ถึงบ้านละ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่จะพาไปชมไปท่องเที่ยวไปดูอะไรต่างๆนะครับผมอาจจะนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าบางทีคนก็ อยากดูว่ามันเป็นยังไงฮะ เตรียมความพร้อมก่อนจะมา ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ